สวัสดีจ้าพี่น้อง โอ้ย อากาศก็หนาวคักเด้อพี่น้องเด้อ อัน มื้อนี้เป็นวันหยุดนะคะ วันเสาร์ ฝนก็ตกพอฝนนะคะ เออ หนาวคัก วันเสาร์ที่ ยี่สิบสามนะคะมื้อนี้ ธันวานะคะ เดี๋ยวกะ มื้ออื่นคริสต์มาสนะคะ พี่น้อง โอเคค่ะ เดี๋ยวอั่น มื้อนี้ก็มาร้านนวดนะคะ มาอั่น ว่าสิตำบักหุ่งกินนะคะ วันเสาร์ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งร้านเอเชียกันเลยค่ะ พี่น้อง ข่อยมาอั่นซื้อปูแหม ข่อยมาสั่ง อุ้ย ปูพี่น้องยังเป็น นี่ ยังบ่ได้ตายเดะค่ะ โอ้โฮ ยังมีชีวิตอยู่นะคะ ปูสดมาก พู้นน่ะ พี่น้อง <laughs> ปูมันหนีบข่อย ว้าย ปูยังมีชีวิตอยู่นะคะ อืม เลิศ ข่อยก็เคาะเบิ่งก่อนเด้อ อันนี้สงสัยปูนอร์เวย์เด้อพี่น้องเด้อ นี่นะคะ ข่อยก็สิเบิ่งตัวนี้นำ อุ๊ย ตัวนี้ก็ทันละตาย ข่อยอยากได้หม้องมีไข่หลายหลายแหมพี่น้อง อืม เลิศ อืม ข่อยสิเอาไข่แบบ ข่อยสิเอาตัวใหญ่ ข่อยสิเอาตัวหนักหนักมีไข่หลายหลายนี่ นี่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  ข่อยได้แล้วพี่น้อง เลิศ โอ้ย ปูอิหยังคืออั่น ยังสดอยู่นะคะพี่น้อง จักบาท อุ้ย อืม เอาจักสามตัวก็พอพี่น้อง อืม เป็นตามีไข่หลายค่ะ มึงเนี่ย เลิศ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  มันแข็งหลายจนมันนอน ขดลองๆอยู่นะคะ ปูก็ได้ <laughs> ปูขดลองๆอยู่ อุ้ย เห็นบ่ อันที่เขาเบิ่ง อันที่เขาซื้อใน TikTok น่ะแหมพี่น้อง ปู ปูขนมปังบ่นี่ค่ะ นี่ คิดว่าปูขนมปัง สากกะเบือเคาะปกๆอะนะพี่น้อง นี่นะคะ อุ้ย นี่เขาเลือกเอาแต่ตัวใหญ่ๆเนี่ย อันนี้ก็ตัวใหญ่นะคะ เขาอยากได้ตัวใหญ่ไหม เขาอยากได้ตัวน้อยไหมพี่น้อง อันนี้ก็หอยนะคะ หอยหลอด หอยหลอด อันนี้ก็หอย ค่ะพี่น้อง อันนี้เราก็ได้ผัก เราก็สิมาซื้อผักกินกับตำบักหุ่งนะคะ อันนี้ก็มีปลานะคะ สำหรับอาทิตย์นี้พี่น้องเบิ่ง โอเค ค่ะ สิได้หอย อันนี้ก็ล็อบสเตอร์ น้องมึง ล็อบสเตอร์ อันนี้ก็โลหลายบาทอยู่คือกันนะ
Jeffy, keine, โอ้ย keine Jakob Muschen.
โอเค มันชัดๆนะคะ โอเคค่ะ นี่กับผัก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 นะคะผักกวางตุ้ง ไข่ลูก
Warten, zwei Euro achtzig.
เวียดนามนะคะ อื มไข่ลูกเวียดนาม
Was noch? Einmal äh, Basilikum zwei, zwei.
แต่ ช่วงนี้กับบ่ทันได้อยากนะคะไข่ลูก
Einmal Bohnen, zwei Bohnen.
อ่อนนะคะ
Ja,
เคยไปซื้อกินเคยซื้อกินอยู่แซ่บนะคะไข่ลูกอ่อน อันนี้ก็สาลี่นะคะพี่น้อง สาลี่ แซ่บอยู่หวานกรอบนะคะ อืมนี่ก็มักส้มโอใส่มักส้มโอบ้านเฮากัน โอเค มักฟักนะคะยาวคัก ขนมต่างๆนะคะ คุณชายคุณชาย เดี๋ยวมาจ่ายตังค์โอเคซาเลย
Noch nicht fertig.
โอเค อันนี้ค่ะ ของที่เราซื้อวันนี้นะคะอันนี้ของที่เราซื้อมื้อนี้นะคะ กล่องเจ้งเพ่งอยู่นะคะ นะคะ อันนี้ก็ อย่างนี้ มาซื้อเข่านะคะพี่น้อง ซื้อข้าวเจ้าไป หุงนะคะ ข้าวเจ้าอันนี้ก็เป็นของแห้ง พริกอีหยังนะคะ ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวนะคะ
Ah, linke Seite hier.
อืม อันนี้ก็เป็นน้ำตาล อันนี้เรามาเข้ามาร้านเอเชียกันนะคะพี่น้อง มาร้านเอเชียนะคะ ก็จะหกอึงตึงนะจักหน่อยนะคะ โอ้ อันนี้เฮาก็สิ อันไหนมันเฮ็ดยากเฮาก็สิบ่เฮ็ดนะคะเฮาสิเอา ซื้อแนวง่ายๆไปเฮ็ดกินนะพี่น้องข้อยก็บ่จักอันนี้คืออิหยังวะ ฉันก็ไม่ทราบนะคะ อันนี้ก็ลูกชิ้นอันนี้ก็ทุเรียนนะคะ อุ้ยเบิ่งอะดักแด้ดักแด้ โอ้ดักแด้ ลูกชิ้นต่างๆนะคะ วันนี้เราจะบ่เอาอันนี้กับพวกแป้งนะคะ แป้ง แป้ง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  เพราะส่วนนี้เราจะบ่ได้เฮ็ดขนมนะคะ เครื่องปรุงต่างๆนะคะนี่ค่ะ ปรุงเครื่องปรุงเครื่องปรุงเครื่องปรุง เอาบ่มีแนวเฮ็ดนะคะ ก็สิให้พี่น้องมาเบิ่งเนี่ย เฮาก็สิซื้อ อืม สิซื้อ กุ้งนะคะ กินไปกินกับส้มตำ โอ้ยนะคะของแซ่บแซ่บแข็งอ๋อปลารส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 นะคะมึงเนี่ยปลารส โอเค อันนี้ก็เป็นเครื่องปรุงคือกันนะคะ ต่างๆเครื่องปรุง นะคะ เห็นไหมคะเครื่องปรุงไทยเครื่องปรุงจีนนะคะ มีทุกอย่างปลาแดกปลาละ แกงเขียวหวานแกงแดงแกงเหลืองมีหมดนะคะ โอเคค่ะ อันนี้ก็ขนมกรุบกรอบเด้อพี่น้องเด้อ ขนมกรุบกรอบนะคะ เอากาซีบอ วันนี้เรามากินขนมนะคะ บ่อยากขนมนะคะอันนี้ค่ะคือบ้านเฮาเลยค่ะพี่น้อง เนี่ยเป็นโต๊ะเป็นเตะ เท่าแก่หน่อยก็มีเด้ มาไกลหอด ใช้มันได้เท่าแก่หน่อยก็ได้ หน่อไม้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 นะคะอันนี้ก็หน่อไม้ นี่ก็ผักกระพงกะเพรานะคะ เดี๋ยวเฮาได้นี่แล้วก็ได้ปูนะคะไปจ่ายเงินก่อนนะคะ อืมโอเคค่ะ สิ เสียอยู่จัก พันกว่าบาทอยู่บ่จักมื้อนี้ นะจ๊ะ ค่ะ น่ะ ตำบักหุ่งนะคะ อืมพอกินอยู่ดอกซ้ำนี้ก็ได้ นี่มือตำวางอันดับหนึ่ง
มันกินกับตำปลาร้ามันแซ่บผู้ใดผู้ใดกับตำแซ่บ
ใส่ลงไป อันพริกแห้ง
เอาปลาปลาร้าตอนเธออยู่ใส่ปลาร้า
บักพริกสด พริกแห้งบักพริกสดมะเขือเทศนี่ใส่ลงไปนะคะ
ปลาร้าตอน ปลาร้าตอนเธออยู่ใส่
หมดแล้ว
ใส่เลย
มันเหลือแต่น้ำมัน
ไม่มีดอกตอนนะ
เดี๋ยว มันจะจะ
เธอต้องไปเอาบ้านพี่พรพี่พรมีหนึ่งโล
โอ้มันคือสิเผ็ดเฮ้ย
บ่เผ็ดดอกหญิง บ่เผ็ดดอกหรอก นี่ก็ผัด
พอแล้วพอแล้วจะใส่อีก
ลวกกุ้ง ลวกกุ้ง
แห้งๆบ่เป็นตาแซ่บแล้วสู้คนเอาหาเอาเตี๋ย
แซ่บ
นะ บ่มีหยางบ่มีหยางมีน้ำแห้งครึ่งๆอยู่
อืม โอ้ยลวกกระปุ่นใส่น้ำเนาะ
อืม ถ้ามันเผ็ดเอาข้าวปุ้นใส่กินถ้ามันเผ็ดอ่ะ
จ้า
กระปุ่นนะคะลวกกระปุ่นเส้นแห้ง
เอาไปเขาไปทำงานเขากดนี่
เอา
แซ่บผสมกัน
ใส่ลงไปปลาร้าแซ่บไหม
ลงไปซื้อน้ำยาไงนั่นบอกว่าน้ำยาที่น้ำยายา
อืมปลาแดกปลาร้าเอียงนี่เอ้ยคือใส่ลงไป
แซ่บ ผมผสมกันแท้
ฮะ บ่ยบ่เป็นตะกินปลาแดกนี่เปียซื้อมา อีหลีแท้
เป็นกิน
ๆมันบ่แซ่บ
เฮ้ย
มันบ่แซ่บเลย
เฮ้ยแซ่บหมดเลยเฮ้ย เสื้อน้องเลยนะ
อืม
มันนวดน้ำผงชูรสนี่
<laughs> มือตำวางอันดับหนึ่งสาวสวยเซ็กซี่ slender
อืมคักเนาะ คักเนาะคักเนาะ เป็นอย่างสิบ่แซ่บปะหมู่เอ้ยเอานี่เฮ้ย
ตำซูมือ นะคะ
มะขามมะขามมะขาม
นั่งตำซูมือเอามะขามเปียกใส่ลงไป
มันสิบ่แซ่บไปจังได๋
นะพูดนะพูดนะพูดนะ
ข่อยมักเปรี้ยวๆ
อุ้ยแบบ ชำนาญมากนะคะ เบิ่งนั่งเห็ดนี่นั่งแบบปั๊บปั๊บปั๊บ เนี่ยมือตำอันดับหนึ่งของร้านตำส้มตำนะคะไม่ยิน คิดไปนะอื่นนะไก่ <laughs> ร้านนี้มีแต่ตำบักหุ่งอย่างเดียวบ่มีอย่างอื่น นอกจากตำบักหุ่ง ใส่ไปเลยหยอก
หยวกหยวก
อืมหยอก
เล่นกางเกง ตัวนี้มัน
อืม
มันมันมันแพงมันแพงเดี๋ยวมันเหีย
อืม
นี่ยังแค่
มันเส้นมะฮุง
คกคกหนึ่งคกละสามร้อย ไอ้บ้านเฮาเดี๋ยวนี้ประเทศไทยตำบักหุ่งเท่าใดคกละห้าสิบบ่
พวกละ ห้าร้อยก็มีได้เลยบ้านเฮา
ห้าสิบบ่ห้าร้อยจะพวกใส่ซีฟู้ดไง
อืม
ตำธรรมดาตำปลาตำทะเลก็สิหกสิบเจ็ดสิบนี่ล่ะ
ยี่สิบ ยี่สิบบาทบ้านข้อย
ตำธรรมดาก็ห้าสิบเฮาว่าเดี๋ยวนี้
โอ้ย
สี่สิบห้าสิบนี่ล่ะ
ถ้าซ้ำ
ใส่ใส่กางเกงว่าพี่ตัวหายใจไม่มี
เฮาเมื่อวังหันน่ะตำสี่สิบดะ
บ่
ตำธรรมดาสี่สิบแล้วดะ
อืม
เออตำบักหุ่งธรรมดาตำปูปลาร้าธรรมดาสี่สิบแล้วเฮาเมื่อวังเมษพฤษภาหัน ชิมก่อนนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวยังบ่หยวกเลย
หยอกบ่แล้วบ่
จางเค็ม
เออจะกินสู้ๆเอ้ยอย่าบังคับมันถอดท้องมันสิหาย
อืมก็ลวกกุ้ง
เลือดไหลของจักพ่อกับแม่ผู้ใหญ่กับสู้เอ้ย
ลอยอ่องลอง
ฉันกินบ่ได้บ่เบิดแล้วหั่นน่ะเบิดแล้ว คือเด็กหน่อยเลยคือเด็กหน่อย
เอาเลี้ยงเอาละเนาะ อืมลูกผู้หนึงเนาะเลี้ยงเอา
เลือดไหล
อืมเอ๊ะ ก็ตัวใหญ่อยู่เด้น้องเอ้ยกุ้งก็ได้ กุ้งขาวบ้านเฮา ตัวใหญ่อยู่ ไซส์จัมโบ้อยู่นะคะ อืม มาผัดเส้นนะ ซิม
ได้แล้วสิ
อืมมากินอยู่ได้ยังสีสัน
ใครได้นกกระทามา
จักที่กันเนี่ย
ตักมา
เผ็ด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 
เผ็ดปะ
อืม เอาผักลงมาไหม
เอา
เราไม่เวียนอีก
ถ้าไปกินข้าวเช้าบ่ตัว
บัวแล้วตื่นขึ้นมาลูกสาวก็ไปหาไป
ยังแล้ว อันนี้ก็ยังคือกัน
ไปซื้อเจ๊เชียงให้ลูกให้หลานกันยังว่าเขาตะแล้ว
อืม มันเนี่ย
อืม
ผักเป็นกล่องนะคะ โอ้ my god เทลงไป
ผักมีเฮ้ย
กวางตุ้ง กาดขาว เลิศเลิศเลิศกินเลยค่ะ
ถ่ายรูปไปนั่ง สิสิเสียบเลย
เอาถ่ายวิดีโอ <laughs>
อื
ความหิวนี่มันแสบ
มันกินหลายคนมันสั่นจบ
กินมาได้เฮือนละน้อยนึงเลยบ่ค่อยหิวปานใดนะกินเลยตัวสองคน
เอ้าเธอมาแต่งานเธอมาเธอมาแต่ไหน
เอามาสิบเอ็ดโมงนี่ล่ะเพิ่งมาฮอดนี่ล่ะ
มตอนนั้น
มาจากแข่งงาน
เพื่อนเช้านะคะ กินได้กิน
เดี๋ยวพี่น้องกินข้าว
อืม กินแซ่บกินนัวนำกัน
อืม
กำลังคนสีใหญ่ร้านนะคะ ลุงลังในจักหน่อยหนึ่ง
ยังลังคนของเนี่ยคนคักไปได้ยิงแน่นคนว่าให้ยังบ่
<laughs> คุณเรื่องกินผักนี่ต้องยก <laughs> ยกกุ๊กกุ๊กกุ๊ก <laughs> นั่งมากินผักดิ
แสบปาก
เผ็ดปะ
มันกินเหล้าอะไร
อืม
ปากบางปากบาง
อืม
พี่นิด
ว่า
เห็นลงรูปในอันนั้นสวยๆปากแพงๆไว้ไปแล้วก็
เป็นตาออมเป็นตาออมแสบเถอะเนาะเฮ้ยอันนี้เนาะ อันนี้นะแม่
เนี่ย
ก้านมันใหญ่ออมแสบเลยนี่
ออมออมแกงออม
เนาะ ออมออมปลาออมไก่เฮ้ย
เอาออมไก่เลย
ก้านมันใหญ่เอาไปออม
ไม่จูใส่แซ่บ
อืม กิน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 
เพื่อก็บ่กิน
อันถามพี่พรไปล่ะ
มันมันโทรปติดเดี๋ยวสิโทรบอกเพิ่นอยู่เดี๋ยวเพิ่นก็สิเข้ามาเอาละมั้ง อีเหล่มันถาม
สั่งหยัง
นะปู
ปูละเพิ่นสั่งปูให้ลูกเพิ่น ลูกเพิ่นมัก
ถ้ามีคนเสือมันแซ่บอยากซื้ออยู่
โอ้ก็แซ่บนั่นแหละเนาะเอาเคยซื้อกิน
มันเลยหลายสัปดาห์จากตัวอยู่นะ
สามตัว
เอาก็บ่รู้แหล้วมันก็เหลืออยู่หั่นน่ะ
อ๋อแขกว่ะ
ฮัลโหล
นะคะ กุ้งก็สุกเรียบร้อย ตำกุ้งกับเพชรประสัน
มันเผ็ด ทั้งแซ่บ ผัดหมี่ก็แซ่บมื้อนี้
อืม
กินยังไง
คันหิวกินยังก็แซ่บเบิด
มันมีใครนะโอเคใครมีคนหลัด
อืม กุ้งก็ตัวใหญ่อยู่เด้
เนาะปรุงแซ่บเนาะ
แต่ว่าหันลวกลวกแบบประมาณว่า
นี่แหละมันพอดีเลย
พอดีอย่าอย่าลวกกระด้างหลายเนื้อมันแข็ง
กุ้งสะดุ้งไงมันค่อยหวานไง
อืมจังหวาน
อีกเออฮะอ่ะดอดอดอโอ๊บเออเปิดดูประตูนะ
เสือมาเป็นเสือเอามาก่อน
อืม มีคนเปิดประตูแล้วบัดนี้ อืม อ่ากินแซ่บสละลากินเข้าไปกินเข้าไป
ลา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 
อืม เผ็ดปะ คนนั้นกินเคีย
แซ่บนะฉันอยู่ฝั่งฉันนะฉันอันนี้อเมริกาอันนี้รัสเซีย
เออ หวาน
อืมแล้วไก่กัน
มาเข้าไป
ไม่พูดถึง
กินหวาน
เป็นเด็กนั่งแยกนะ
นี่นี่กับหวานหรอก
กินเข้าไป
แซ่บยายมันแซ่บมันหวานมันแซ่บ